เช้านี้แม่เคทก็ตื่นมาในอากาศที่ลบห้าองศานะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็คือหนาวมาก ข้างนอกก็มีหิมะตกนิดหน่อย ฉะนั้นอากาศแบบนี้เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมค่ะให้กับลูกชาย ลูกชายก็ชอบบ่นนะคะ เขามาอยู่ที่แคนาดานานแล้วแล้วเขามาตั้งแต่ขวบนิดๆอ่ะ แล้วเขาก็ชินกับอากาศหนาว แล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อกันหนาวค่ะ แต่เคทก็บอกว่าหนาวไม่หนาวก็ใส่ไปเลยลูก ถ้าเกิดว่าหนาวอ่ะเราจะได้มี ถ้าไม่หนาวเราก็ไม่ต้องเอามาใส่ จริง ๆ แล้วลบห้าน่ะมันหนาวมากเลยนะ แต่เขาดื้อเขาไม่ค่อยชอบใส่ แล้วก็ไม่สบายตลอดเลยในช่วงหน้าหนาวอ่ะ นี่ก็ต้องพาไปฉีดวัคซีนแล้วอะค่ะ คือหน้าหนาวเด็กที่นี่จะป่วยบ่อยมาก วัคซีนคล้ายๆว่าเป็นวัคซีนป้องกันไข้หวัดบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กอะจะไอจะป่วยเป็นประจำเลย ฉะนั้นรัฐบาลนี้เนี่ยเขาอะก็เลยสนับสนุนให้เด็กๆนะคะ ไปรับวัคซีนในทุกๆหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแบบติดลบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ขึ้นทุกวันเลย อย่างวันนี้basic มากก็ลบห้าแม่ก็จัดกระเป๋าถุงมืออะไรให้เรียบร้อย แล้วเขาก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วค่ะในตอนเช้า แล้วแม่ๆล่ะคะ เตรียมอะไรให้ลูกไปโรงเรียนในตอนเช้าอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ